เมื่อหลานเปลี่ยนของในบ้านทั้งหมดเป็นเวอร์ชั่นชิ้นยักษ์ตาบอกให้ไปหยิบช้อนมาให้หน่อย ได้ช้อนมาใหญ่กว่าคน ดูสิที่ล้างหน้าที่แกซื้อให้ฉัน มันเล็กขนาดนี้ มือยังใส่เข้าไปไม่ได้ จะล้างหน้าได้ยังไงล่ะเนี่ย ไปซื้ออันที่ใหญ่กว่านี้มาให้ฉันอีกสิ ต่อมาตาจะเข้าห้อง แต่หากุญแจไม่เจอ หลานยื่นให้แล้วบอกว่า นี่ไง นั่งเล่นในห้องได้สักแป๊บ แอปเปิลที่ซื้อเมื่อเช้า หยิบมาให้ฉันลูกหนึ่งสิ เขาทำท่าจะหยิบ เอามือออกแทบไม่ทัน ตาเริ่มโมโหเริ่มบ่น แกเอาของเล่นใหญ่ๆพวกนี้มาอยู่เรื่อยเลย ถ้าแน่จริงก็เอาอันที่ใหญ่กว่านี้มาให้ฉันดูสิ เขาอึ้ง จะกินยังไงล่ะเนี่ย ของปลอมทั้งนั้น หลานบอกกินได้สิ พร้อมกับกัดให้ดู คุณตาอึ้งแล้วอึ้งอีก สุดท้ายเขาเดินตามคุณตามาถึงห้องน้ำ แล้วถามว่าหาอะไรอยู่ หาแปรงสีฟันเห็นไหม เขายื่นแปรงให้แล้วบอกว่า นี่ไง ตาแปรงด้วยความโกรธ เขารีบถาม แปรงเสร็จหรือยัง ฉันจะเอาไปเก็บ ความจริงคือแปรงขัดส้วม
别墅里面插。